มาดูนิสัยที่แท้จริงของคุณกันค่ะว่านิสัยในด้านดีที่มีเสน่ห์ของคุณเป็นยังไง แล้วนิสัยที่เป็นด้านมืดของคุณที่บางครั้งคุณอาจจะแอบเอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็อาจจะไม่รู้เนี่ย คืออะไรบ้าง ถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะคิดว่ามันเป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์นะคะเป็นคลิป random นะแต่ว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วหยุดดูก็เป็นไปได้สูงว่ามันจะตรงกับคุณนะคะเรามาดูใบแรกกันนะคะว่าตรงไหมถ้าตรงแล้วไปต่อ อืม ด้านสว่างของคุณเนี่ย มันคือสว่างจริงนะมันเป็น <laughs> The Sun เป็นพระอาทิตย์นะคะเออเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่สดชื่นเป็นคนที่มีพลังเยอะ แล้วแบบเข้าไปที่ไหนคนก็จะรู้สึกถึงพลังของคุณน่ะอ่าเป็นคนที่โดดเด่นค่ะถ้าคุณทำอะไรอ่ะ มันมักจะ มันมักจะเด่นออกมาจากคนอื่นน่ะสมมติไปยืนกันสิบคนน่ะคนจะเห็นคุณก่อนอย่างเงี้ยอืมถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสจะโดดเด่นเติบโตนะคะ The Sun เนี่ยเป็นหนึ่งในไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยด้วยนะคะเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนคุยเก่งเป็นคนร่าเริงสดใสค่ะ แต่ The Sun เขาก็มีด้านมืดนะคะเป็นด้านมืดของคุณเนี่ยคือเป็นคนหัวร้อน <laughs> เป็นคนที่หัวร้อนง่าย ใจร้อนนะอ่าอยากได้อะไรต้องได้ทันที เนี่ยก็คือด้านมืดของคุณ ด้านสว่างก็คือเป็นคนน่ารักเป็นคนสดใสเป็นคน มีพลังชีวิตเยอะแต่ว่าต้องระวังด้วยเหมือนกันการที่เราใช้พลังชีวิตเยอะบางทีมันเหนื่อยอืมนะ ต้องพักบ้าง อ่ะถ้าตรงไปต่อนะคะ อุ๊ย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ อ่าคุณจะมีความ ซับซ้อนเป็นของตัวเอง <laughs> นะ อ่าอันนี้เป็น High Priestess นะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ เนี่ยเป็นหมอดูได้นะ อ่าเป็นคนที่ มันเหมือนเรา รู้อะไรก่อนล่วงหน้าได้อะค่ะ เป็นคนฉลาดเป็นคนชอบศึกษาความรู้เห็นไหมเขาอ่านหนังสือนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคือสวย สวยแบบ แบบดึงดูดอะค่ะ เหมือนทำให้คนอยากมารู้จัก ถ้าเป็นผู้ชายก็คือนั่นแหละมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้ามาหา นะอันนี้เป็น High Priestess นี่คือข้อดีนะคะแต่ข้อเสียก็คือ น้ำขึ้นน้ำลงค่ะเอาแต่ใจ <laughs> ด้านมืดด้านเงาของ High Priestess นะคะ ก็จะบทจะไม่อยากคุยก็ไม่คุยเลยค่ะเออบทจะไม่สนใจก็ไม่สนใจฉันอยากจะโลกส่วนตัวของฉันอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าในมุมนึงมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของคุณด้วยนะคะ นะ อันนี้ด้านสว่างก็คือมีเสน่ห์ชอบเรียนรู้ เป็นคนสวย เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนหล่อนะคะ แต่ข้อด้านลบแล้วกันนะ ด้านมืดนะ พลังของความเอาแต่ใจตัวเอง ตามใจตัวเองนะ เออ แบบฉันไม่เอาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย น้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยวจะอยากจะทำอันนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดของคุณนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ ตรงไหม เท่าที่ฟังมา ถ้าตรงพิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ มีคนเคยบอกไหมว่าคุณเป็นคนแบบนี้ คุณเป็นคนขยันขันแข็งค่ะนะคะ เนี่ยเวลาทำอะไรก็ลงมือทำได้เต็มที่นะ ดูสิเห็นไหมงอกเงยและสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยคุณจะชื่นชมนะ เนี่ยมานั่งดู เป็นคนที่รู้คุณค่าของสิ่งที่ลงมือทำหรือสิ่งที่ได้มาค่ะ นี่เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ เป็นด้านสว่าง คนจะมองว่าคุณนี่เป็นคนขยัน เป็นคนที่รู้จักทำงานได้เป็นระเบียบเรียบร้อย รู้จักวางแผนงาน ในด้านเงาของเจ็ดเหรียญนะคะ คุณจะเป็นคนที่ขี้กังวลค่ะ บางครั้งสมมติว่าคุณเนี่ยได้ลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้วใช่ไหม แล้วมันยังไม่ได้เห็นผลทันทีอ่ะ คุณจะรู้สึกไม่ดี แล้วคุณจะรู้สึกเครียดกังวล รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่สำเร็จแล้วแน่ๆเลยนะคะ รอไม่ค่อยได้ นั่นแหละนะ บางครั้งมันต้องให้เวลาในการที่สิ่งที่เราลงมือลงมือทำไปมันเติบโตขึ้นมานะคะ บางทีเราใจร้อน คิดมากนะ อันเนี้ยก็เป็นด้านมืดที่ต้องระวัง คือข้อดีคือเราเป็นคนลุย ตั้งใจทำ ลงมือทำ แต่นั่นแหละค่ะ บางครั้งต้องให้เวลามันงอกเงยนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนคิดว่ามันจะไม่ได้ คิดว่ามันจะไม่สำเร็จแล้ว บางครั้งอ่ะ คุณก็เลยเผลอที่จะไม่ทำแล้ว แล้วมันก็เลย มันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยยังไม่สำเร็จ อันนี้ต้องระวัง คือจริงๆมันก็มีเกณฑ์ที่คุณเป็นคนที่สามารถจะทำได้สำเร็จนั่นแหละ แต่มันจะมีเรื่องนี้เข้ามาอยู่ในใจคุณอยู่เรื่อยๆเลย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความคิดแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ทั้งสามใบเนี่ยบอกตัวตนด้านสว่างและด้านมืดของคุณได้ถูกต้องไหมคะ เป็นคนสนุกสนานร่าเริงสดใส แต่บทจะไม่เอาอะไรก็เทไปเลยจ้ะ <laughs> อยากจะกลับบ้าน อยากจะเข้ารัง ไม่สนใจใครเลย อารมณ์แบบจะดีดก็ดีดเลย อารมณ์จะไม่เอาก็ไม่เอาเลย เป็นอย่างนี้ไหมเอ่ย <laughs> นะคะ ก็มันมีทั้งข้อดีและด้านมืดของเราที่เราสามารถเอาไปปรับได้นะคะ บางครั้งเรื่องของ เอ่อ อย่างเช่นเจ็ดเหรียญเนี่ย เราเป็นคนขยันใช่ไหมคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราใจร้อนเราอยากเห็นผลลัพธ์ทันที แล้วมันไม่ได้ แล้วบางทีทำให้เราหมดกำลังใจตรงเนี้ย เราก็อาจจะปรับเป็นว่า เอ้ย บางทีเราอาจจะต้องรอนิดนึง แล้วเราจะเห็นผลลัพธ์ที่มันดี นะ ไม่ต้องรีบกังวลไป ถ้าเราปรับตรงนี้ได้เราก็จะสบายใจขึ้นมีความสุขขึ้นใช่ไหมคะนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเนาะเป็น High Priestess เนี่ยเป็นคนสวยเป็นคนหน้าตาดีหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะ ก็เอาข้อดีของเราเรื่องของความร่าเริงสดใส แล้วก็ความลึกลับในบางจังหวะของเรานี่แหละนะคะมาพัฒนาตัวเองให้ยิ่งดีขึ้นไปนะคะไอความอารมณ์ร้อนหรือว่าน้ำขึ้นน้ำลงเราก็ปรับลงไปก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเนาะอ่ะเป็นยังไงคะเท่าที่ดูไปตรงไหมถ้าตรงก็พิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะจะได้มาเจอกันคลิปต่อไปค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าคุณหนุ่มใน Tarot and Runes Bye.